เพลินพุงวันนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยบอกเลยครับหมูที่นี่เขาใช้ลำไยในการตุ๋นเป็นอะไรที่แปลกมากๆและยังมีเมนูอื่นอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวกระทะร้อนข้าวหมูตุ๋นลำไยทอดกระเทียมก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นพรีเมียมเนื้อตุ๋นรวมลวกจิ้มและเมนูอื่นอีกมากมายจะเป็นยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับ มาทุกคนวันนี้เดี๋ยวผมจะพามากินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นในน้ำลำไยเออซึ่งส่วนผสมทุกอย่างที่เกี่ยวกับหมูตุ๋นเนี่ยเขาจะตุ๋นใส่น้ำลำไยลงไปใส่ลูกลำไยเม็ดลำไยลงไปมาเรามาดูเมนูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างครับนี่จะเป็นเกาเหลาหม้อไฟหมูตุ๋นและจะมีลำไยเป็นชิ้นๆเลยนะซึ่งผมเห็นแล้วผมเอ้ยมันจะเข้ากันเหรอวะลำไยมันจะมีความหวานหวานหอมๆกับหมูตุ๋นแล้วก็ยิ่งเขาตุ๋นในน้ำผสมรวมกันอ่ะน่าสนใจน่าสนใจซึ่งเกาเหลาหม้อไฟเนี่ยเขาจะมีเส้นมาให้ก็จะไม่ใช่เกาเหลาแล้วก็จะเป็นเส้นห้าแบบเลยแล้วแต่ว่าใครจะกินแบบไหนนะส่วนด้านหน้าครับก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งหมูตุ๋นรวมกระทะร้อนมาเขาจะเสิร์ฟมาเป็นแบบกระทะร้อนแต่ตอนนี้ไม่ร้อนแล้วถัดมาครับจะเป็นเนื้อรวมลวกจิ้มครับผมก็จะเป็นเอ็นนะเนื้อเปื่อยเนื้อสดลูกชิ้นเนื้อแล้วก็เครื่องในต่างๆน่ากินมากนี่เลยอันนี้เลยก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นพรีเมียมเบิ่มเบิ่มเลยทุกคนโหน่ากินมากเนื้อนี่ชิ้นใหญ่ๆเนื้อตุ๋นแบบแผ่นเบิ่มเลยและจะมีข้าวด้วยครับข้าวกะเพราเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นบอกเลยเอ็นชิ้นใหญ่ๆและอันนี้ข้าวหมูตุ๋นลำไยทอดกระเทียมเฮ้ยบอกเลยว่าไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไง <laughs> เรามาเริ่มกันที่น้ำลำไย <laughs> คือที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องลำไยไงเราก็เปิดด้วยน้ำลำไยก่อนเลย น้ำลำไยที่เขาหอมเว้ยคือเขาไม่ได้หวานมากนะหวานเต็มร้อยเนี่ยผมให้ประมาณเจ็ดสิบแล้วมันมีกลิ่นหอมลำไยแบบผมพูดไม่ถูกอ่ะมันไม่ใช่หัวเชื้อเฮ้ยเราขอชิมลำไยกับน้ำก่อนไหมเราไปหม้อไฟเลยมันจะเป็นยังไงวะอารมณ์มันจะเหมือนนี่ไอ้พวกแกงสับปะรดอะไรอย่างงี้ป่ะจะมีความหวานหวานเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่รู้ต้องลองชิมดูมา เฮ้ยมันแอบเข้ากันเหมือนกันนะคือเบสน้ำซุปเขามีความเค็มนำและหวานตามแล้วเราเอาลำไยมากินกันในน้ำซุปมันได้เนื้อที่เพิ่มความหวานมาอีกหน่อยนึงแล้วก็เคี้ยวๆตอนแรกส่วนตัวผมรู้สึกว่ากลัวมันไม่เข้ากันแต่พอกินก็เฮ้ยอร่อยมันเข้ากันว่ะ
อร่อยเปิดโลก
เอออร่อยเฉยไอ้ว่ะแปลกจริงว่ะทุกคนแล้วถ้าเราลองเอาหมูมากินกับลำไยล่ะมันจะเป็นยังไงหมายถึงว่าเรากินผสมกันไปเลยลำไยกับเนื้อหมูนะ เฮ้ยมันเข้ากันว่ะมันได้กลิ่นความหวานๆของน้ำลำไยแล้วตัวลำไยมันไม่ได้โดดเว้ยมันเหมือนไปด้วยกันได้อะเฮ้ยแจ๋วว่ะเขามีน้ำจิ้มสูตรของทางร้านเป็นน้ำจิ้มแบบซอสมะขามเว้ย แล้วคือน่ากินมากอ่ะ อ่า โอ้น้ำจิ้มนี้ดีมากเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มนิดๆโอ้โหน้ำจิ้มโคตรดีโอ้โหมัน move on ไม่ได้เลยทุกคนน้ำจิ้มดีมากทุกคนน้ำจิ้มเด็ดมาก น้ำจิ้มโคตรดี อืมโคตรดีเรามาก๋วยเตี๋ยวกระทะร้อนบ้างโอ้โหถ้าจะน้อยใจเอานะมันร้อนมานานแล้วตอนนี้ไม่ร้อนแล้วอันนี้เป็นเส้นหมี่หยกนะครับผมลองชิมดูหน่อยว่า feeling มันจะเป็นไงมันจะเป็นแบบแห้งและกระทะร้อน อืมมันก็จะมีกลิ่นซอสที่เขาราดหอมๆเส้นที่มันโดนแบบมีความไหม้นิดๆหอมๆกระทะเอ้ยอันนี้อร่อยอันนี้มีความหอมนำเลยนี่หอมนำเลยแล้วก็แบบตอนเสิร์ฟนี่คือแบบถ่าย story นี่คือเดือดเดือดเลยทุกคนมาอีกเมนูนึงดีกว่าเราไปหมูกันก่อนนะนี่หมูตุ๋นลำไยทอดกระเทียมจะเป็นยังไงเราตะกี้เรากินกับก๋วยเตี๋ยวแล้วทีนี้เราลองกินกับข้าวดูทุกคนมองในกล้องอาจจะเหมือนลูกชิ้นนะไม่ใช่นะ เป็นลำไยนะผมกำลังประมวลผลอยู่ว่าข้าวกับลำไยเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นเหมือนแบบข้าวเหนียวลำไยหรือเปล่า อืมผมรู้สึกว่าเนี้ยแปลกสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันแอบหวานโดดด้วยความที่เป็นข้าวเนี่ยพอมันหวานแล้วมันจะแบบมันไม่ค่อยกินข้าวแบบหวานๆเนี่ยนึกออกปะมันก็เลยแปลกๆหน่อยแต่ถ้าพวกก๋วยเตี๋ยวน้ำปรุงอะไรพวกเนี้ยปรุงให้มันมีความหวานกลมกล่อมมันกำลังดีไงแต่อันนี้มันขออีกดอกนึงแล้วกันไม่ชัวร์ว่ะ เฮ้ยสำหรับตัวผมนะผมอาจจะยังไม่ค่อย love เท่าไหร่แต่ทางหมูตุ๋นกับลำไยเนี่ยผมบอกเลยโคตรดีมันยังมีความฝืนๆขัดๆกันอยู่สำหรับตัวผมนะแต่ไม่แน่คนดูบางคนอาจจะชอบก็ได้เออมาที่เนื้อตุ๋นบ้างทุกคนอันนี้เป็นเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นผัดกะเพราเนื้อเนี่ยใช้จากเนื้อออสเตรเลียเลยนะครับผมเอ็นเนี่ยเขาใช้เนื้อบราซิลเออเขาบอกมาบอกว่าเฮ้ยเนื้อบราซิลต้องลองแล้วกันเราลองเลยแล้วกันเนื้อบราซิลกันเหรอกินแล้วจะเตะบอลเก่งนะครับผมโหดูดิ ชิ้นเบิ่มเลย อืมรสชาติกะเพราทำเข้มข้นมากผมแอบเห็นวิธีการทำเขาก็มีซอสของเขาใส่น้ำซุปน้ำสต๊อกแล้วก็ผัดและเอ็นเนี่ยมันมีความเด้งสู้ฟันแบบไม่ได้ละลายเขาไม่ได้เป็นการตุ๋นแบบละลายแต่เป็นการเด้งสู้ฟันอุ้ยจะกลิ่นเนื้อหอมมากแล้วรสชาติเขาจัดจ้านอ่ะเขาใช้เหมือนเป็นแบบพริกแห้งอ่ะทุกคน โห อืมนี่ดีกว่ารวมเนื้อตุ๋นลวกจิ้มครับผมก็จะมีส่วนเนื้อเนื้อตุ๋นนะครับผมเป็นเนื้อเปื่อยมีม้ามอ่ะมีม้ามนะครับนี่ครับม้ามแล้วก็เอ็นตุ๋น ไส้ นะครับผมแล้วก็เนื้อสดแล้วก็มีสบายนางด้วยหรือว่าผ้าคีริ้วแล้วดูเนื้อตุ๋นดิดูลายดิ โหยอ่า ตาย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  โอ้ยมันเป็นน้ำจิ้มที่เปรี้ยวหวานที่มันเข้ากับทั้งเนื้อทั้งหมูเลยคือโกงมากน้ำจิ้มดีมากมันทำให้องค์ประกอบของพวกเนื้อพวกนี้มันดีสุดๆหุ้ยแอบเห็นแรเทมทุกคนลิ้นเว้ยลองดูว่าจะนุ่มสักแค่ไหน ละลายหายไปเลยเขาตุ๋นจนละลายไปเลยเว้ยแนะนำมาต้องสั่งเลยนะเนื้อตุ๋นเนี่ยมากันที่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อพรีเมียมชามเนี่ยเขาจะใหญ่มากแล้วเขาจะให้เนื้อมาจุกๆเลยอย่างเนื้อตุ๋นเนี่ยมีประมาณห้าแผ่นมีเอ็นมีไส้และก็มีลิ้นด้วยลิ้นแบบเป็น rare item เลยนะลิ้นนี่คือแบบ rare item จัดๆเลยนะซึ่งเนื้อตุ๋นเนี่ยเขาไม่ได้ตุ๋นน้ำลำไยนะเขาจะตุ๋นในสมุนไพรเออเขาบอกว่าเขาลองตุ๋นในน้ำลำไยแล้วอาจจะไม่เข้าเท่าไหร่ <laughs> ลองดูอ่ะ ไม่เห็นเส้นเลยนะตอนนี้มีเนื้อกับเส้นอ่ะลองดูแล้วกัน โอ้โหน้ำซุปดีมากกลมกล่อมมากสมุนไพรกลิ่นเนื้อหอมหอมอุ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะขอบกระด้งอ่ะนี่คือ rare item อีกชิ้นหนึ่งเลยนะเวลากินพวกเนื้อตุ๋นมันจะมาชิ้นเดียวอะไรอย่างเงี้ย อืมอร่อยมากสไตล์เด็กอ้วนนะกินไปยิ้มไปนะเฮ้ยลองชิมดูลองชิมดู
นี่เหรอ มันเข้ากันไหม เพราะพอกินเข้าไปอ่ะน้ำซุปมันจะเค็มๆหน่อยใช่ป่ะแต่พอมีลำไยปุ๊บอ่ะความหวานมันพุ่งออกมาเลยแล้วมันอร่อยอ่ะเคยเห็นแต่แบบกินผลไม้กับข้าวอ่ะอย่างนี้กินผลไม้กับก๋วยเตี๋ยว อืม อืม เธอไม่ชอบเหรอเมนูเนี้ย
ไม่รู้รู้สึกมันแปลกๆ
อืมเขาว่ามันอร่อยนะแล้วพอมันมีแบบพริกน้ำปลาเข้าไปตัดอ่ะอร่อยอยู่นะ
เออถ้ามันมีเค็มเข้าไปใส่นิดนะ
เออมีเค็มมีเผ็ดแล้วก็มีแบบมีหวานอย่างเงี้ยอร่อยอยู่นะ อืม ลองใหม่เปล่า อืม โหเป็นลิ้นที่นุ่มมากเธอกินไม่รู้สึกเหมือนลิ้นเลยอ่ะมันกัดแบบกัดขาด
นี่ทีเด็ดลืม
อะไรอ่ะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ซอสมะขามนี่คือมะขามแต่เปรี้ยวแบบหอมมะขามนะแล้วก็แบบเผ็ดตามหวานนิดๆอืม
และใครที่สนใจครับอยากมาลองกินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยครับมาได้ครับที่ร้านเตี๋ยวตุ๋นบ้านสวนตอนนี้ผมอยู่สาขาวังหินนะครับผมอยู่ติดกับโลตัสวังหินเลยเขามีหลายสาขานะบอกเลยว่าดีแปลกแต่อร่อยถ้าใครสนใจก็ลองมากินได้นะครับผมลองมาดูแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กพ่อแท็กน้องแท็กแฟนลองชวนกันมากินดูได้ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนละกันผมบอกเลยดีมันเป็น feeling แบบดีอะ feel good ดีแบบกินแล้วแบบเฮ้ยเฮ้ยมันไม่เข้าเฮ้ยก็เข้านะเหมือนจะไม่เข้าแต่เข้าและอร่อยด้วยประเด็นนะโอ้